ครับสวัสดีครับพี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับหนุ่มวุฒิอีกคือเก่านะครับช่วงเวลาเก่าเวลาเดิมโอ้หายหน้าหายตาหลายมื้อบ่ได้มาหาพี่หาน้องคิดฮอดพี่คิดฮอดน้องคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็เลยมาพาพี่พาน้องกินก้อยปลา ก้อยปลานิลนะครับ ก้อยปลานิลใส่ขันบักส้มไว้เป็นบักกูดเด้อพี่น้องเด้อฮะขันใส่หมดแดงที่เป็นตาแซ่บนะพี่น้องเนาะ หมดแดงผุไปย้อยขันดีๆนะพี่น้องเนาะเอาอันนี้หนุ่มวุฒิใส่บักกรูดนะครับขัน กับต้มปลา เนี่ย ต้มหัวมันต้มหัวมันเอาเนื้อมันขันเอาเนื้อมันมาก้อยต้มปลานะครับ ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวก็เต็มกล่องคือเก่าพี่น้อง <laughs> เอาบ่ต้องเอาหลายครับพี่น้องมาลงมือกันเลยหนุ่มวุฒิขออนุญาตเอา กล้องเข้าไว้ทางหลังคือเก่าไปเด้อหม่องเก่าพี่ละมันสิบังพี่บังน้องเอา ลุยบัดนี้ ปลายามนี่มันแซ่บเด้อพี่น้องมัน แต่ว่าต้มใส่นี่ไหม น้ำมันแต่ผักชูรส เนี่ยเอาพี่น้องเนี่ย ผักชูรส มาต้มกินมาต้มน้ำต้มใส่น้ำเพิ่นว่ามันแซ่บ ทางบ้านพี่น้องเอิ้นผักหยังก็บ่ฮู้เด้แต่ว่า ไอ้น้ำมัน เอิ้นผักชูรส จ้ะ มาพี่น้องมา ผักกินแก้มก็บ่หลาย จำเห็นนะพี่น้องเนาะ อุ้ย ห่วย โอ้ย ว่ามันตายแล้วมันแม่นเลยบักเกลือไหม ผักกระโดนเนาะยามนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก้อยปลาเนี่ยโอ้แซ่บหลายแซ่บหลาย แต่ว่าหาบ่ได้หนุ่มวุฒิอ่ะ ค่อยหนาจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ ยามใดก็แซ่บคือเก่าก้อยปลาเนี่ย ข้าวกับ <laughs> แก้ปวดขากัดบ่ได้แข้วบ่ดี แซ่บหลาย ปลายามนี่มันแซ่บพี่น้อง มันมัน เพราะมันมันเราเอามาก้อย ก้อยต้ม ปิ้งโอ้แซ่บ เกลือหาพริก พริกหน่อย แซ่บ เห็นบ่ ขออนุญาตเลยพี่น้องแล้ว ลืม ว่ามันก็เป็นจังซี่คือเป็น เอาใส่ดีจักหน่อยกัน น้ำมันหมักสีขมๆโอ้ลืมตัวนี้ ว่าอยู่เอ้ยมันเป็นหยัง เป็นสีขมๆบ่ลืมหยังมัน ลืมใส่ดี ดีขวดเท่านี้แหละครับเนี่ยนำว่างขายตามตลาดเท่ามี ครับ สดร้อนๆแซ่บเพื่อนพี่น้อง ต้มหัวปลา เอาเนื้อต้มหัวกับมัน กับนี่มันแต่ว่าเอาแต่เนื้อมันมาก้อย เนี่ย ซอยบางๆแบบนี้ครับพี่น้องเนี่ยซอยบางๆสิ หรือว่าซอยผู้ใดมักใหญ่ๆซอยใหญ่ๆก็ได้น้องบุตรเอาซอยซ้ำนี่แหละพอดี เดี๋ยวนะ ห่อใส่ผักชีลาวอะนะ อ๋อแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง <laughs> ผักชูรสเพิ่นว่า เอามาลวกกินจิ้มแจ่วก็ได้นะพี่น้อง ลวกได้ต้มก็ได้ ออกมันๆ นี่ออกมันสิเป็นออกมันๆจังหน่อย มันๆคือจังผัก คือจังดอกผักปังนี่ กินบ่ได้ก็แซ่บบัดนั้นก้อยปลามาพี่น้องมา มันดีเป็นตาหน่าย ต้มน้ำซุปเฮานี่แหละน้ำ ธรรมดาต้มแบบบ้านๆ แซ่บ สดจักบาดครับ แล้วเมื่อหยิบมันคำหน่อย อันนี้บ่ทำสุกเด้อพี่น้อง เอาไปคั่น อันนี้ก่อนคั่นบักนาวซะก่อน คั่นบักนาวก็ได้หรือบักกูดก็ได้คั่นบักส้ม แต่ว่าถ้ามีมดแดงใส่เนี่ยโอ้ย เนื้อผุไม่ยุ่ย ขาวแซ่บหลาย ผักกับบ่หลาย <laughs> ไปเก็บผักบ่หมานก็ได้เนาะมื้อนี้เนาะ <coughs> ซุมื้อนี่ผักหมานเก็บผักหลาย น้ำต้มก็แซ่บเพราะน้ำต้ม เอาไว้ข้างๆกันนี่แหละ มันให้มันเซาฮ้อนแล้วกัน บ่ทันพาพี่พาน้องกินก้อยปลาจักเทื่อ หน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ หน้านี้แหละ เดือนมีนาเมษานี่เนาะ คือแต่กี้เป็นเฮ็ดเหยาะไว้เนาะ ไปเอาเหยาะเนาะพี่น้องเนาะ กินข้าวป่านำทางผู้เพิ่นมีนาทำ หรือว่าทางเพิ่นอยู่หนองใกล้อ่างเก็บน้ำเฮ็ดเหยาะไว้ <laughs> พี่น้องรู้จักเหยาะบ่ <laughs> ทางภาคกลางมันอาจจะบ่รู้จักเหยาะก็ได้ ทางบ้านอีสานบ้านเฮาเพิ่นรู้จักอยู่ดอกเหยาะ <coughs> เพิ่นไปตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ ตัดไม้ไปล่อปลาให้มันเย็น อยู่นำห้วยหนองธรรมชาตินะครับ บัดทีนี้พอฮอดเดือนมีนาเมษา น้ำมันลง น้ำมันลง เฮาก็ไปเอาผ้าไปอ้อม อ้อม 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 ไล่เอาปลาครับ นั่นล่ะครับ โอ้ แซ่บหลาย เว้าสู่พี่สู่น้องทางภาคกลางเพิ่นฟังว่าเหยาะคืออิหยัง อาเทื่อเพิ่นบ่ฮู้ <laughs> อีสานบ้านเฮาเพิ่นรู้จักแล้วเนาะ กินคำใดก็แซ่บคำนั้นนะพี่น้อง ก้อยปลานี่เนาะ ดิบเด้อนี่พี่น้อง แต่ว่า แซ่บพี่น้องแซ่บ ลองเหมือนกัน สะเหมือนกันนะ โอ้แซ่บ สดคำใดก็แซ่บคำนั้น แซ่บคือเก่า แซ่บไปเดียว เสียดาย เสียดายนะพี่น้องเนาะถ้ามีมดแดงคั่นเนี่ยโอ้ย ทั้ง หมดไต จะแซ่บอีกแบบ เฮา ก้อยใส่บักกูด คั้นน้ำบักกูด จะหอมไปอีกแบบคนละอย่าง <coughs> แซ่บคนละอย่างพี่น้อง ลองเบิ่ง เฮ็ดบ่ยาก ซดน้ำคำใดคำนั้น แซ่บพี่น้องแซ่บ คำใดก็แซ่บคำนั้น อิ่มแล้วพี่น้องกินไปกินมา <laughs> แซ่บอีหลีก้อยปลา ก้อยปลานิล ก้อยปลานิลเฮาก็แซ่บอีหลีคือกัน ได้จาก <coughs> หน้านี่กินหน้านี่แหละ มันจังมันปลากำลังมันกำลังแซ่บ ก้อยดีๆคั้น ผู้มีบักกูดก็คั้นบักกูดอยากคั้นบักกูดคั้นบักนาวแล้วแต่ผู้มักนะครับ มื้อนี้หนุ่มวุฒิคิดอยากกินว่าเอาคั้นใส่บักกูดกันนะว่าซั่น คั้นแซ่บคือกัน เอาอิ่มแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มาชวนพี่ชวนน้องกินก้อยปลากับต้มหัวปลาครับ ครับขอบคุณหลายๆครับ